โหมีรางวัลให้ด้วยอือหือ เด็กตัวน้อยนะครับ มีรางวัลให้ด้วย โอ้โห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 ชอบใจใหญ่เลยนะครับ ขวัญใจเด็กๆนะครับ นี่มีขาหลังด้วย มีดีดส้นด้วยนะครับ one two คอเย้ เย้ เตะเข้าแล้วนะครับ โอ้โห ดูคุณแม่ครับ ดูคุณแม่ครับ โอ้โห แสดงความดีใจกับลูกนะครับดู สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องพังขันเงินทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ครับวันนี้เรา on tour มานะครับ มาเห็นเด็กๆเตะฟุตบอลแล้วครับ ลูกมงคลน้อยก็ไม่วายที่จะเตะนะครับผม ก็เห็นเด็กๆเตะ แล้วมงคลน้อยก็อยากจะเตะด้วยนะครับ โอ้โห ขอเตะบ้างนะครับ นี่มีมือโกด้วย พร้อมแล้วหรือยังนะครับ เด็กๆเขามาเตะฟุตบอลกันนะครับผม ก็ ใจมันรักครับผม โอ้โห ประตูดีเหลือเกินนะครับโอ้โห สุดยอดเลยประตูของเรา แม่ขาน <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูฮะ เอา ดูดูประตูนะครับ โดนฟุตบอลน่าจะปลิวนะครับผม อ่ะดูกันบ้างนะครับ ดูจะเข้าหรือเปล่านะครับ ประตู วับโอ้โห ประตูเก่งมากนะครับ ประตู <laughs> เด็กๆเก่งมากเลยนะครับ ประตูของเรา โอ้โห มีรางวัลให้ด้วยอือหือ เด็กตัวน้อยนะครับ มีรางวัลให้ด้วย โอ้โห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  ชอบใจใหญ่เลยนะครับ ขวัญใจเด็กๆนะครับ แน่แน่ โอ้โหขอบคุณครับนี่แน่ ขวัญใจ สาววัยทีนเลยนะฮะนี่ <laughs> มาซ้อมฟุตบอลกับเด็กๆมาเล่นกับเด็กๆนะครับ เด็กๆก็น่ารักนะครับผมหากล้วยหาอ้อยมาให้กินด้วยนะฮะ เขาได้เล่นกับ แม่ขันและก็ลูกมงคลน้อยนี่เขามีความสุขมากนะครับดูครับเขาจะไปจับ จับประตูอีกนะฮะดูครับผม ดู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 ครับ
แม่งได้ได้บอลเลยนะ
ดูมงคลน้อยนะครับ จะเตะลูกโทษนะครับ กับแม่ขันนะฮะ แม่ขันนี่รู้สึกว่าจะยืนเป็นกำลังใจให้ลูกนะครับ <laughs> เอามาเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับแม่ขันเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับ เอามาจับประตูให้นะ <laughs> โอ้โหไม่เข้าครับผมไม่เข้านะครับไม่เข้าโอ้โหสองลูกแล้วไม่เข้านะครับ เด็กๆเขาชอบใจใหญ่เลยนะฮะ เอาโชว์คลาสสิกหน่อย โชว์คลาสสิกเนี่ย ลูกโด่งเลย อ่ะ one two three โอ้โห โอ้โห โชว์คลาสสิกนะครับฟุตบอลนะฮะ ลูกแปลกๆนะครับมามาดู ลูกมงคลน้อยเล่นฟุตบอลโชว์เด็กๆบ้างนะครับ เอาแม่ขันออก เอาแม่ขันออกควันทิว เอาละครับผมมาดูกันบ้างนะฮะ ดูเขาจะเตะแบบไหนบ้างนะครับ นี่มีขาหลังด้วยมีดีดส้นด้วยนะครับ นี่โชว์ภาพเท่ๆนะฮะ ฟุตบอล นะครับเตะฟุตบอลแบบคลาสสิกนะครับผมโอ้โหแบบศิลปะนะครับผม มีใครทำได้เหมือนผมไหม นี่ขอท้านะครับขอท้าทั่วไทยเลย <laughs> มงคลบอกว่าขอท้าทั่วไทยเลยนะครับ วางลงให้เขาเตะเองเลย เออวางลงวางลง เออบอกเขาถอยเขาถอย ขันขันถอยขัน ขันออกก่อนเดินหน้าไปพุ่น แม่ขันเดินหน้าออกก่อน ดูครับ ว่าเขาจะเตะเองได้หรือเปล่านะครับนี่มาดูภาพจริงของจริงของแท้นะครับ เอาเตะ ไป วันทูข้อ ฮึบโอ้โห ประตูแน่นหนามากครับผมไม่เข้าครับ ต้องฝึกใหม่ซะแล้วนะครับต้องฝึกใหม่ซะแล้วโอ้โห ลูกพายของเรานี่ ต้องฝึกซะแล้วนะครับ เอาดูกันใหม่นะครับว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับประตูเยอะมากเลยนะฮะต่อให้ต่อให้นะฮะต่อให้เด็กๆนะฮะนี่ มงคลน้อยบอกว่าอือหือขนาดโรนัลโดก็ยังไม่เข้านะครับผม เอาพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้ว กวักมากวักมากวักมา One two three เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับประตูแปดคนนะครับโอ้ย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 ดูแม่ครับดูแม่ดูแม่เป็นห่วงลูกมากนะครับดูแม่เป็นห่วงลูกมากนะครับ โอ้ย บัวมาดีใจด้วยนะครับมาดีใจกับลูกนะครับเตะเข้าเป็นที่เรียบร้อยดีใจกับลูกนะครับดูแม่ขันนะฮะโอ้โห สุดยอดจริงแม่ขันนี่มาแสดงความยินดีกับลูกมงคลน้อยด้วยนะครับ อือหือดีดส้นนะครับดีดส้นนะฮะ นี่โชว์ดีดส้นด้วยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ เราเข้าแล้วเราไม่ให้แก้แค้นนะครับผมเราจะไปกันดีกว่าเนาะ <laughs> มงคลน้อยบอกว่าเตะเข้าแล้วเป็นทีของเราบ้างนะครับ ดูแม่ขันก็ยังห่วงลูกอยู่นะฮะ ครับ เดี๋ยว วันข้างหน้าจะซ้อมใหม่อีกทีนะครับเตะไม่ค่อยเข้าแล้วดูครับ อ่ะลองอีกลูกหนึ่งอ่ะอ่ะได้ได้ได้ ดูกันก่อนนะครับ มงคลน้อยจะเตะเข้าหรือเปล่านะครับลูกนี้นะฮะ เฮ้ย หนึ่งสองสาม วันทู คอเย้ เอาเลยชัยโยหน่อยเร็วชัยโยหน่อยเร็ว ชัยโยหน่อยเร็ว ชัยโยเร็ว เย้ เตะเข้าแล้วนะครับโอ้โหดูคุณแม่ครับดูคุณแม่ครับโอ้โหแสดงความดีใจกับลูกนะครับดูคุณแม่เตะฟุตบอลเข้าแล้วแสดงความดีใจกับลูกนะครับน่ารักมากๆนะครับแม่ขันโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ หาที่ใดไม่มีอีกแล้วนะครับดูสองแม่ลูกนะครับโอ้โห นี่ ทักทายลูกโอ้เก่งมากน่าจะบอกลูกว่าอย่างนั้นนะครับ ลูกมงคลน้อยเก่งมากเลยนะลูกนี่ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับผม เอาสวัสดีครับหน่อยลูก bye bye ด้วย bye bye คุณแม่ด้วย bye bye ด้วย bye bye ด้วย โอ้โห เก่งมากเลยดูครับ ขอลาเด็กๆไปแล้ว ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ